สวัสดีค่ะ เสนาเวล่าสุขุมวิทบางปู ยินดีต้อนรับค่ะ
ฮ่าบ้านสวยนะเนี่ย จัดเลย
Wow.
ที่รักจะซื้อบ้านต้องดูหลาย ๆ อย่างค่ะ โครงการเนี้ยคอนเซปต์อะไรนะคะ
บ้านพลังงานเป็นศูนย์ค่ะ โครงการของเราติดโซล่าให้ทุกหลังประหยัดไฟได้ 21,600 บาทต่อปี แถมดูแลให้ 4 ปีเลยค่ะ
จัดเลยครับ แต่ขอดูส่วนอื่นเพิ่มด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศของชั้นหนึ่งค่ะ
บ้านแนวคิดใหม่จากเสนา ฟังก์ชันเหมือนบ้านเดี่ยว กว้างขวางดีไหมคะ
เออ กว้างดีนะ จัดหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวก่อน
ห้องทั้งหมดนี้มีกี่ห้องเหรอคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเท่าไหร่ ติดสวนไหม ห้องครัวสามารถต่อเติมได้ไหมคะ พอดีเป็นคนชอบทำอาหารมากเลยค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้าง
ค่ะ
140 ตารางเมตรชั้นล่างมี
เมตร
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พื้นที่ด้านหลังกำแพงสูง 3 เมตรเข็มรองรับการต่อเติมหลังคาก็ทำครัวได้เลย
ลง วาง ประหยัด
ค่าต่อเติมได้เยอะค่ะ และยังมีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์วิวสวนเชื่อมต่อกับพื้นที่ข้างบ้านด้วยค่ะ
และ วิว
โอเค เยี่ยม หลังหนึ่งครับ ยัง ขอไปดูชั้นสองก่อนนะคะ
จัดไปค่ะที่ห้อง
เริ่ม
Master Bedroom สูง 3 เมตร พร้อมพื้นที่ Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว ห้องนอน 2 และ 3 ก็ใหญ่ไม่แพ้กัน มาพร้อมกับห้องน้ำแบบ Double Access ความสะดวกสบายยังมีต่อ
โครงการเราติดถนนใหญ่ ใกล้ห้าง ใกล้รถไฟฟ้าค่ะ
แล้วส่วนกลางล่ะคะ
ส่วนกลางขอบอกว่าครบค่ะทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำ
มี
และ Co-working Space นี่แหละค่ะ
นี่
บ้านแนวคิดใหม่การเสนาเวล่า
โครง
สุขุมวิท-บางปู